จากคำบอกเล่าของเทวดากับเคล็ดลับการกำหนดจิตขณะอุทิศบุญให้ได้ผลไปยังเหล่าสัมภเวสี เปรตอสุรกาย ไม่ใช่การสอนสมาธิ เพียงแต่เป็นการบอกวิธีทำจิตขณะอุทิศบุญ เรื่องนี้ไม่เคยอ่านตำราหรือฟังจากคำสอนของพระอาจารย์ท่านใด เป็นความรู้ที่ได้ขึ้นมาจากประสบการณ์ขณะกำลังอุทิศบุญให้วิญญาณ ที่วัดดอนตูม อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ผมพาเยาวชนไปเข้าค่ายธรรมคุณ ผมมีหน้าที่ไปดูแลความเรียบร้อยของเด็กๆ ก็ต้องไปนอนที่วัดด้วย คิดตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วว่ายังไงวันนี้คงเจอผีแน่ๆ เพราะเราไปนอนที่วัดถิ่นเขา คือวัดนี้เป็นวัดปฏิบัติ ถึงจะไม่เคร่งครัดนัก แต่ก็ถือว่าเป็นวัดดีวัดหนึ่ง พระท่านมีการทำวัดเย็น นั่งภาวนากัน วิธีสังเกตว่าวัดไหน ถ้ามีผู้ที่สามารถเห็นวิญญาณจะรู้ทันที คือถ้าวัดไหนปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีการปฏิบัติภาวนา วิญญาณสัมภเวสี เปรต อสุรกาย เพียบทั้งวัดเลย วิญญาณเหล่านี้มารออนุโมทนาบุญ ในขณะที่พระท่านปฏิบัติภาวนา แสงบุญจะออกจากจิตของพระท่านกระจายไปทั่ว ตอนนี้แหละที่วิญญาณที่ต้องการบุญจะมาอนุโมทนาบุญเอาเอง ผมขับรถเข้าเขตวัดเท่านั้นเองก็มีพลังจิตของกลุ่มวิญญาณที่วัดมากระทบจิตผม สัมผัสที่ท้ายทอยหนักอึ้งเลย ส่วนผมก็ไม่รอช้า เบิกบุญของผมลงมาแจกกระจายไปทั่ววัด ไปเรื่อย คือทำงานคุมเด็กไป จิตก็อธิษฐานเบิกบุญมาแจกไป วิญญาณที่วัดนี้เยอะจริงๆ รุมล้อมต่อจิตกับผมตลอดเวลาเลย พอตกค่ำอาบน้ำเสร็จ ยืนอยู่บนศาลาวัด มองไปที่ลานปูน ภาพปรากฏในจิต เห็นวิญญาณรูปร่างคน ยืนมองมาที่ผมเต็มลานปูนเลย ตอนนั้นญาติธรรมของผมเดินเข้ามาคุยด้วย เรื่องตาเขาดีกว่าผม เขาบอกว่าวิญญาณล้อมผมเต็มไปหมด ผมเลยบอกช่วยคอยดูด้วย เดี๋ยวจะอัดบุญให้เขาให้เต็มที่ จะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นผมก็รวบรวมสมาธิกำหนดจิตอธิษฐานเบิกบุญของผมลงมา แล้วพุ่งจิตอุทิศบุญแจกกระจายรอบตัวโดยใช้การเพ่ง เท่านั้นเอง ญาติธรรมที่ช่วยดูเหตุการณ์อยู่ก็รีบร้องบอกเบาๆหน่อย กระเด็นหมดแล้ว ผ่อนจิตลงหน่อย วิญญาณเขารับไม่ไหว ผมก็เลยผ่อนจิตเป็นแบบเบาๆแล้วเบิกบุญลงมาแจกกระจายออกไป ดีแล้วเขารับได้เต็มที่เลยอย่าเพ่งจิตออกมานะผ่อนจิตเบาๆแจกบุญออกไป อย่างนี้ดีแล้วนี่คือการพิสูจน์ทราบการกำหนดจิตในการอุทิศบุญทำให้ผมเข้าใจได้ทันทีว่าการอุทิศบุญนั้นเราอย่าเพ่งหรือพุ่งจิตไปยังวิญญาณอย่างแรงด้วยความตั้งใจดีที่จะให้เขาได้รับบุญผลจะกลับเป็นว่าร่างของวิญญาณที่อยู่ในสภาวะต่างๆเช่นเปรตอสุรกายสัมภเวสีเขารับไม่ไหว เหมือนพลังน้ำที่เชี่ยวกราดพุ่งไปหาเขา เราต้องทำจิตเบาๆคล้ายกับการแผ่เมตตาคือเราใช้การอุทิศบุญโดยกำหนดเหมือนเป็นลำแสงสีขาวจากจิตเราหรือสมองเราให้กระจายหรือพุ่งไปเบาๆให้กับวิญญาณที่เราต้องการให้บุญเขานั่นแหละวิธีการกำหนดจิตอุทิศบุญที่เหมาะสมที่ผมได้ทดลองมา ผมโดนรุมขอบุญอยู่2 วันถึงเริ่มเบาก็ไม่เป็นไรนึกว่าส่งเคราะห์กันตอนบ่ายวันที่2เดินไปตรวจตามห้องน้ำห้องส้วมที่อยู่ริมรั้ววัดเดินไปตรวจคนเดียวพอเดินไปหลังห้องส้วมริมรั้ววัดความรู้สึกหนักอึ้งก็กลับมาอีก อ๋อพวกผีอยู่นอกรั้ววัดเล่นเกาะเรามาเต็มไปหมดขอบุญมั่งผมก็อุทิศบุญด้วยการอธิษฐานเบิกบุญลงมาแจกกระจายไปทั่วให้เท่าไรก็ไม่ยอมละต่อจิตกับผมขอบุญไม่เลิกเกาะเข้ามาในวัดผมเดินไปทางไหนในวัดผีจากนอกวัดก็เกาะตามเอาบุญตลอดสงสัยเป็นคนละพวกกับในวัดมั้ง ตามใจอยากขอบุญก็ให้ไปเรื่อยๆความจริงผมไม่ต้องเบิกบุญลงมาก็ให้ได้ เพราะผมอธิษฐานเบิกบุญของผมลงมาให้กับทุกวิญญาณที่ต้องการตลอดชีวิตไว้แล้วแสงบุญสีขาวพุ่งจากฟ้าลงมาที่หัวผมตลอดเวลาทั้งหลับและตื่นวิญญาณใดต้องการบุญของผมก็อนุโมทนาเองได้เลยเพราะผมเปิดบุญของผมไว้ตลอดชีวิตแต่ด้วยจิตมันเคยตัวพอถูกต่อจิตจากวิญญาณก็จะคิดอธิษฐานเบิกบุญลงมาให้ทันที พอวันที่3เสร็จสิ้นการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมผมก็ขับรถกลับบ้านแต่ รถหนักจังเหมือนมีคนนั่งมาเต็มรถเลยพอถึงบ้านลองตรวจสอบดูปรากฏว่าทั้งสัมภเวสีเปรตอสุรกายจากวัดตามผมมาเต็มไปหมดเลยขออยู่ด้วยก็ตามใจงั้นก็เชิญขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าตึกบ้านผมไปเลยอนุญาต ทำไมผีที่วัดขึ้นรถผมได้ไม่มีใครห้ามหรือที่ผมมีแม่ย่านางเป็นสิบอีกทั้งยักษ์เพียบแต่ผมบอกพวกที่ประจำรถไว้แล้วพบวิญญาณลำบากที่ไหนเก็บขึ้นรถเอาไปบ้านเราเอาไปส่งให้ท่านที่สอนปฏิบัติธรรมที่ดาดฟ้าบ้านเราคือพระภูมิเจ้าที่และเทวดาที่ประจำอยู่กับพระเครื่องของผมอีกจำนวนมากท่านเหล่านี้รับหน้าที่สอนการปฏิบัติศีลสมาธิให้กับเหล่าพวกวิญญาณที่ลำบากเหล่านั้นท่านเหล่านั้นสนุกสนานกับการสอนเพื่อสร้างบุญธรรมทานกันใหญ่กลางคืนถ้าผมขึ้นไปเดินเล่นชมดาวบนดาดฟ้าทำจิตเบาๆจะเห็นคนนุ่งชุดขาวนั่งสมาธิกันเต็มไปหมดนั่นแหละครับวิญญาณเขานั่งปฏิบัติธรรมกันใครปฏิบัติธรรมจนบุญเพียงพอดวงจิตเขาก็ลอยขึ้นไปเบื้องบนสู่สวรรค์พวกวิญญาณลำบากพวกใหม่ก็มาแทนพวกเก็บวิญญาณก็มีจำนวนหลายท่านมากขยันเก็บกันเสียด้วย ดูนะธุรกิจบุญที่บ้านผมรุ่งเรืองขนาดไหนใครจะเลียนแบบบ้างก็ไม่สงวนสิทธิ์ถ้าปริมาณวิญญาณมากเกินไปก็จะมีเจ้าที่ที่บ้านผมนำไปส่งศูนย์ใหญ่คือลานปูนหน้าวิหาร100 เมตรวัดท่าซุงเวลาผมไปทำบุญเหรียญทองที่วัดท่าซุงพอลงรถเท่านั้นแหละจะมีพลังงานของวิญญาณที่วัดมารุมล้อมกระทบจิตผมตลอดเวลาก็เหมือนคนรู้จักกันทักทายกันนั่นแหละ ใครศิษย์วัดท่าซุงที่ได้เรียนมโนมยิทธิท่านลองสำรวจลานปูนหน้าวิหาร100 เมตรดูสิครับยิ่งเวลาสงบยามค่ำคืนลองเข้ามโนมยิทธิสำรวจให้รอบวัดเลยวิญญาณเข้าใส่ชุดขาวนั่งปฏิบัติกันเต็มไปหมดจริงไหม ย้อนกลับมาที่ผีทั้งหลายที่ตามผมมาจากวัดไปที่บ้านผมตามมาทำไมเยอะจังชักสงสัยตอนค่ำเลยให้พวกของผมต่อจิตมาคุยกันหน่อยปรากฏว่าผีที่มาตอบคำถามเป็นอสุรกายเขาบอกว่าเขาได้รับบุญจากผมมากกว่าพระที่วัดอีกจึงตัดสินใจตามมาและวิญญาณที่ไปกับผมรักษาดูแลผมก็อนุญาตบอกว่าตามอยู่ที่บ้านคนคนนี้ได้ผมก็สงสัยคือผมเป็นฆราวาสไม่ใช่พระทำไมจึงว่าอยู่ที่วัดได้บุญน้อยกว่าอยู่ที่บ้านผม อสุรกายก็เฉลยว่าที่พวกเขารวมกันอยู่ที่วัดนั้นเพราะวัดนี้พระบางองค์ท่านปฏิบัติภาวนาแสงบุญขณะภาวนาจะออกจากจิตของพระท่านวิญญาณที่ลำบากทั้งหลายจะรออนุโมทนาบุญกันตอนนี้แต่ตอนพระท่านสวดมนต์แล้วแผ่เมตตานั้นพวกเขาไม่ได้อะไร แต่พอผมเข้าไปที่วัด บุญจากจิตผมกระจายไปทั่ววัดตลอดเวลาทำให้จิตวิญญาณลำบากทั่วทั้งวัดและจากนอกวัดพากันมาอนุโมทนาบุญของผมกันเต็มวัดไปหมด พอผมกลับบ้านพวกเขาเลยตัดสินใจขออนุญาตวิญญาณที่ดูแลรักษาผมขอตามผมมาอยู่ด้วยที่บ้าน เอาละเข้าใจแล้วผมใช้วิธีเบิกบุญลงมาแจกเป็นทานแต่พระท่านแผ่เมตตาทำให้ผลบุญในการอุทิศของผมส่งตรงถึงวิญญาณที่ลำบากได้เต็มที่ส่วนกระแสแผ่เมตตานั้นผู้ที่รับได้ดีคือพรหมวิญญาณที่ลำบากรับกระแสจากการแผ่เมตตาไม่ได้แต่จะได้บุญจากพระตอนที่ท่านนั่งภาวนานี่เอง แถมอีกเรื่องหนึ่งน่ากลัวไปหน่อยต้นปี 2555 ผมถูกพระเขมรเล่นงานด้วยไสยศาสตร์ พระองค์นี้เก่งมากจริงๆผมสู้ท่านไม่ได้เลยเหตุเกี่ยวข้องกันโดยไม่ตั้งใจคือมีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานของผมโดนเล่นงานจากผีที่พระท่านนี้ส่งมาเพ่งพลังจิตใส่จนปวดหัวทนไม่ไหวแกเลยขอร้องผมให้ช่วยแกด้วยปวดหัวเหลือเกินจนทำงานไม่ได้ผมเลยเอาพระธาตุของพระอุปคุตที่ผมเหน็บกระเป๋าเสื้ออยู่ให้แกใส่เท่านั้นเองหายปวดหัวทันที ผมเองก็ไม่คิดอะไรนึกว่าจะจบเรื่องแล้วเราไปทำงานต่อดีกว่า ก่อนไปเลยแบ่งพระธาตุของพระอุปคุตให้ติดตัวแกไว้จะได้ไม่โดนเล่นงานอีกพอตกค่ำงานเข้าได้รับการติดต่อเตือนอย่างแรงจากท่านผู้ช่วยคุ้มครองผมอยู่พอพิสูจน์ทราบกับกลุ่มญาติธรรมผลปรากฏว่าขณะนี้บริเวณหน้าบ้านผมเต็มไปด้วยวิญญาณสัมภเวสีที่ถูกอาคมบังคับสั่งมาให้ทำร้ายผมด้วยความผิดที่ไปยุ่งเรื่องของพระเขมรท่านนี้แต่วิญญาณร้ายเหล่านี้เข้ามาในบ้านผมไม่ได้เนื่องจากบารมีจากเบื้องบนคลุมบ้านผมอยู่เป็นกำแพงกั้นไว้ถ้าวิญญาณที่มาร้ายจะเข้าไม่ได้ส่วนวิญญาณที่เดือดร้อนมาขอรับการช่วยเหลือจะเข้ามาได้และรอบบ้านผมมีญาติธรรมในโลกทิพย์ของผมจำนวนมากยืนกั้นเอาไว้หมด เมื่อรู้เหตุร้ายอย่างนี้แล้วผมคิดสงสารวิญญาณที่ถูกอาคมบังคับเหล่านี้เขาทั้งอดอยากทุกข์ร้อนถูกกักขังถูกบังคับด้วยอำนาจอาคมใช้งานถ้าไม่ทำหรือทำไม่สำเร็จก็จะถูกลงโทษอย่ากระนั้นเลยช่วยปล่อยวิญญาณเหล่านี้ให้พ้นจากอาคมที่บังคับเสียเลยยืนดำมืดเต็มหน้าบ้านไปหมดผมยกมือพนมระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกขอบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดแผ่บารมีของพระองค์ท่านลงมา มลายมนต์อาคมที่บังคับวิญญาณเหล่านี้ให้หลุดเป็นอิสระด้วยเถิด สาธุ ผมอธิษฐานอยู่3 ครั้ง วิญญาณสัมภเวสีเหล่านั้นก็รู้สึกตัวคืนมา สภาพดำๆจากอาคมที่คลุมบังคับอยู่ก็หมดไป เป็นเพียงสภาพเหมือนคนธรรมดา ผมรีบอุทิศบุญแจกกระจายให้วิญญาณเหล่านั้น พวกเขารับจนสภาพดีขึ้น บางส่วนก็ไปตามหนทางของเขาเอง อีกจำนวนไม่น้อย ญาติธรรมในโลกทิพย์ช่วยกันเก็บเข้ามาไว้ที่ดาดฟ้าบ้านผม เพื่อสอนปฏิบัติธรรม บางส่วนยังไม่หลุดพ้นจากอาคม เนื่องด้วยกรรมของเขาที่มีมากนี้ก็หนีไม่พ้น คาดว่าคงกลับไปรายงานพระเขมรท่านนั้น พอเสร็จเรื่องสบายใจแล้ว ลองให้ญาติธรรมของผมตรวจรอบๆ ปรากฏว่ามีผีอีก2 ตน ยืนแอบอยู่หลังตึก คอยดูผมอยู่ คือเป็นสปาย นำข่าวไปรายงาน ผู้คิดร้ายผม แสดงว่าเจ้าผี2 ตนนี้ต้องเป็นลูกน้องคนสำคัญของเขา ขนาดมาลายมนต์ให้แล้ว ยังไม่หลุดอีก ผมเลยรวบรวมสมาธิ เพ่งจิตอุทิศบุญ พุ่งไปหาผี2 ตนนี้อย่างเต็มที่ เท่านั้นเอง สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือบุญของผมกลายเป็นไฟลุกท่วมร่างผี2 ตนนั้น ผลจึงทำให้ผี2 ตนนั้น ดิ้นรนจากความร้อนของไฟที่ไม่ได้ตั้งใจของผม ที่รู้นี้เพราะญาติธรรมของผมคอยประกบเป็นตาทิพย์ให้ อย่านึกว่าผมเองรู้เห็นทุกเรื่องนะครับ ส่วนผมมีหน้าที่ลุย พอเกิดเหตุอย่างนี้ ผมต้องรีบอธิษฐานเบิกบุญของผมลงมาดับไฟโดยด่วน ตอนนี้พลังอาคมที่บังคับหมดไปแล้วจากไฟที่เผาอย่างไม่ตั้งใจของผม ต่อไปผมต้องผ่อนจิตของผมเบาๆ อธิษฐานเบิกบุญของผม ส่งให้ผี2 ตนนี้ ปรากฏว่าได้เป็นอาหารกินกันอย่างหิวโหย น่าสงสารเหลือเกิน พออาการของผีสัมภเวสีสองตนนี้ดีขึ้นแล้ว จากบุญที่ผมอุทิศให้ ลองสอบถามว่าเป็นใคร มาจากไหน ปรากฏว่าตอนเป็นคน ทั้งคู่คือสามีภรรยา มาจากเชียงใหม่ ขับรถมาคว่ำตายทั้งคู่ พอตายแล้ว วิญญาณถูกพระเขมรเอามาใช้อาคมบังคับ เรียกเอาไว้ใช้งาน ส่วนร่างญาติพี่น้องมารับกลับไปทำพิธีเผาไปนานแล้ว นี่แหละครับ ผีตายโหงละ หมอผีชอบไปเรียกวิญญาณเอามาใช้งานนัก ดังนั้นญาติใครประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่ไหนรีบทำบุญสังฆทานให้เขาโดยด่วนเพื่อเติมพลังบุญให้กับวิญญาณแล้วรีบนำวิญญาณกลับมาบ้านหรือวัดที่ตั้งศพโดยด่วนโดยญาติไปยังที่ที่ตายของคนตายแล้วพูดชวนให้เกาะเรามาเลยหรือใช้การขอบารมีพระพุทธองค์ช่วยก็ได้ อธิษฐานดังนี้ ลูกขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดแผ่บุญบารมีของพระองค์ท่าน ลงมานำวิญญาณของ ระบุชื่อผู้ตาย กลับไปยัง บ้านหรือวัดด้วยเถิดสาธุ ถ้าทำแล้วหาทางพิสูจน์ทราบเอานะว่าวิญญาณเขาตามมาหรือเปล่าถ้าหาวิธีไหนไม่ได้ก็ลองใช้วิธีเล่นผีถ้วยแก้วหรือผีตะเกียบดูก็ได้แต่ขอให้เล่นในบ้านเรานะถ้าเราเชิญวิญญาณกลับบ้านขอร้องอย่าไปกลัวผีญาติเลยนะเขาน่าสงสารออก ย้อนมาที่ผีสองผัวเมียจากเชียงใหม่พอสภาพดีขึ้นมากแล้วผมเลยถามว่าอยากกลับบ้านที่เชียงใหม่ไหมเดี๋ยวผมจะส่งกลับไป ทั้งสองดีใจมากขอให้ช่วยส่งกลับบ้านทีผมจึงใช้การอธิษฐานดังนี้ ลูกขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดแผ่บุญบารมีของพระองค์ท่านลงมา นำวิญญาณทั้งสองนี้ไปส่งยังบ้านของเขาที่เชียงใหม่ด้วยเถิด สาธุ เท่านั้นเองวิญญาณทั้งสองก็หายไปเป็นอันว่าเรียบร้อยส่วนเรื่องผมกับพระหมอผีนั้นกว่าจะจบเรื่องกันก็ร่วมเดือนผมไม่มีวิชาอะไรจะไปสู้กับท่านหรอกอาศัยญาติธรรมในโลกทิพย์ผู้ทรงฤทธิ์เบื้องบนและกลุ่มปฏิบัติธรรมของผมช่วยกันกั้นพลังอาคมพลังจิตไว้ไม่ให้เขาทำอันตรายเราได้พอทำไม่ได้ผลและผมก็ไม่ได้โต้ตอบพระเขมรท่านนั้นก็เลยเลิกราไปเองจริงๆแล้วไม่อยากเจอเลยมันน่ากลัวนะครับ สรุปแล้วการวางจิตในเวลาอุทิศบุญถ้าให้กับวิญญาณที่ลำบากเช่นสัมภเวสีเปรตอสุรกายให้ทำจิตเบาๆในขณะอุทิศบุญแต่ถ้าเป็นเทวดายักษ์นาคพรหมหรือวิญญาณที่มีฤทธิ์ท่านเหล่านี้รับพลังบุญได้สบายมากๆไม่ว่าเราจะรวมกำลังจิตอุทิศแรงแค่ไหนท่านก็รับบุญได้สบายมาก อีกพวกหนึ่งที่ต้องใช้การอุทิศบุญโดยการรวมกำลังจิตมากหน่อยคือญาติเราที่นรกหรือวิญญาณที่เราต้องอุทิศบุญให้ในขณะที่เขาอยู่ที่นรกให้อุทิศบุญและกำหนดภาพนรกพุ่งจิตลงไปให้เต็มที่เลยจะทำให้วิญญาณที่ทรมานอยู่ในนรกนั้นได้รับบุญ วิธีนี้ผมทำทุกคืนเท่าที่พิสูจน์ทราบเขารับบุญได้วันเวลาในการลงโทษลดลงเมื่อมันอุทิศบุญช่วยทุกๆวันเป็นแรมเดือนวิญญาณนั้นจะได้รับการลดโทษลงไปเรื่อยๆจนหยุดการลงโทษได้ขึ้นมาที่โลกมนุษย์เหมือนการประกันตัวขึ้นมานะครับโทษจริงๆของเขายังไม่หมดวิญญาณนั้นต้องรีบปฏิบัติธรรมสร้างบุญของตัวเขาเองเพื่อหนีการลงโทษเรื่องนี้ในโลกวิญญาณจะมีท่านผู้คอยเก็บวิญญาณมาสอนปฏิบัติเขาดำเนินการเองโดยเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว ขอขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุกับเจ้าของบทความนี้ที่นำเรื่องราวมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะขอขอบพระคุณค่ะ